อ่าได้แล้วได้แล้วจับได้แล้วโอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยไปลงสาไปเอาไปลงสาไป ไปแล้วคนเก่งไปแล้ว เอาไปลงสาไปที่นี่ไป กินอะไรอ่ะฮะ มันเป็นอะไรมันอ๋อมันเป็นกล่องใส่กุ้งใช่ไหมได้กลิ่นกุ้งใช่ไหม ไม่ไม่ต้องไม่กินไม่ไม่กินพลาสติกนะไม่กินถุงพลาสติกนะ อ้วนเอ้ยอ้วนเลยนึกว่าหมูตอน น้องมะลิ ได้ปีหนึ่งกับสองเดือนพอดีวันเนี้ย เกิดเดือนอะไรนะเกิดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาปีที่แล้ว ยี่สิบแปดกุมภาหกห้า ตอนนี้ก็ เมษาเออประมาณ มีนาเมษาประมาณปีสองเดือนพอดี วันนี้วันที่ยี่สิบ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเออยี่สิบเจ็ดเมษาก็ปีสองเดือนพอดี มะลิ กินอะไรอันน่ะฮะ หมูตอนเออหมูตอนหมูตอน วันนี้หมูตอน จะลงสระไปลงสระไปลงน้ำไหม ไปไปไปพาไปลงสระไปมาเร็ว ลงสระไปเร็ว เร็ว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  มามาเร็วเร็วมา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 เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามามาเร็ว มาเร็วเออเออ มาเร็ว เร็ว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 เอาเนี่ย นี่นี่เอาไหมเนี่ยเอาไหมเห็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ย ได้กินกุ้ง <laughs> บ่สนเลยวะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มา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 นะ มาเร็วไปลงสระพาพาพาลงสระไปเร็ว โอ้ย <laughs> ได้กินกุ้ง มันมาเลย มาเร็วมาเร็ว ยาบอกยากว่ะมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว โอ้ยบ่หูเรื่องแล้วคน มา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 เร็ว ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมนะ มาเออ เออไปเอาไปลงสระไป เออไปไปเลย ลงสระเลยโดดน้ำเลยกระโดดน้ำเลยไป ไปเลย เลย เลย นี่คือความน่ารักของน้องมะลินะฮะ อเมริกันบูลลี่ มะลิตัวอ้วน กินผักบุ้งเหรอ กินผักบุ้งเหรอมะลิ เอาเลยหาปลาเลยหาปลาเลย หาปลาเลย <laughs> อ่า เล่นตมแล้วทีเนี้ย <laughs> อ่าข้ามไม่วางเลยนะข้ามไม่ปล่อยเลยนะได้กินกุ้งอ่ะ ใช่ไหม เออได้กินกุ้งข้ามไม่วางเลย โอ้โอ้โอ้โห